มาลุ้นกันต่อนะ โอ้โห แถบนี้ สี่สองแปด ค่ะ ไหลต่อยังไง มาค่ะ scatter ร่วงไม่ร่วงต้องการอีกตัวเดียวนะคะ เข้ามาไหมยังไงจังหวะนี้ โอ้โหผักกาดมา สี่พันสามร้อยยี่สิบ นะคะ ยังมีให้ลุ้นนะคะ scatter ต้องการ สี่ ตัวขาดอีกหนึ่งตัวเข้าไม่เข้า ยังไม่เข้า โอ้โห มาดูก้อนโตก้อนนี้ได้เท่าไหร่คะเนี่ย สี่พัน ก็กลับสวัสดีมิตรรักแฟนสล็อตทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องน้องสาวสล็อตนะคะ วันนี้น้องสาวก็จะพามาเล่นเกม Way of the Q Lane นะคะ หรือว่าวิถีแห่งกิเลนนะคะ ก่อนเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องน้องสาวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ไปค่ะ เข้ามาแล้วไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ scatter นะคะ อันนี้สัญลักษณ์ Y กบทองจ่ายเยอะสุดเรือใบลงลงมาตามลำดับนะคะ ผักกาดนะคะ หน้าสิบจ่ายน้อยที่สุดนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของการเข้า Y หน้าตาเกมก็ประมาณนี้นะคะ เกมนี้เป็นเกมแนว combo เปลี่ยนกรอบเงินเป็นกรอบทองแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัว Y ค่ะ scatter ต้องการ สี่ ตัวถึงเข้าหมุนฟรีนะคะ มีตัวคูณตัวบวก spin ให้นะคะ มีการซื้อ feature ตารางการจ่ายมีถึง สี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบหก วิธีเลยนะคะ สูงสุดจะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ น้อยสุดก็จะอยู่ที่เลขหนึ่งนะคะ วันนี้น้องสาวก็ไปเริ่มกันที่เลขหนึ่งค่ะ จัด auto ไปสิบหมุนแรกนะคะ ขอล้างหน้ากระดานไปก่อนเลยนะคะ ยังไงหน้า K เข้ามาได้ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะคะ มาลุ้นกันนะคะ หน้า K มาต่อค่ะ ยังไงหน้า Q เข้ามานะคะ ล้างหน้ากระดานไปก่อนเลยค่ะ ล้างหน้ากระดานก็ถือว่ายังเข้าดีอยู่นะคะ ได้ สองจุดสามศูนย์ ยังไงคะ โอ้โห Y มาเชื่อม หนึ่งร้อยแปด สวยงามค่ะ Y มาอีกสองตัวยังไงรู้เรื่องไหมก้อนโตมาก่อนเลยค่ะ โอ้โห ตองหนึ่งไปเลยสิคะ สวยงามค่ะ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ มาลุ้นกันต่อนะคะ ยังไงมาไม่มา ยังไงคะ หน้าเจก็เข้ามาต่อค่ะ รอบนี้เป็นไง เข้ามาอีกไหมยังไงคะ ยังไม่ใช่ค่ะ รอบนี้ต้องมาอ่ะยังไม่ใช่นะคะ มาดูกันนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องสาวด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ ยังไงคะ เจเข้ามาก่อนเลยค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะคะ รอบนี้ต้องปังแล้วปะ มาอีกไหมคะ ยังไม่ใช่ผักกาดมาก่อนเลยค่ะ ไปต่อนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวน้องสาวขออนุญาตขยับไปที่เลขห้าค่ะ จัด auto ไปอีกเช่นเดิมนะคะ มาลุ้นต่อไม่รอแล้วนะคะ ยังไงเข้ามาต่อได้ สามจุดสองห้า ค่ะ หน้าเจก็เข้ามาต่อนะคะ ยังไงไหลยาวๆค่ะ ผักกาดได้สี่นะคะ ยังไงวายมาสองตัวเชื่อมไปแล้วได้อีกสิบสองค่ะ จังหวะนี้มาต่อได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะคะ มาลุ้นกันต่อด้วยหน้าสิบค่ะเข้ามาได้สองค่ะหน้า เค ยังไม่เข้านะคะขาดอีกหนึ่งช่องนะคะ ไปกันต่อค่ะ มาแล้วนะคะเหรียญของเรา สี่จุดห้าศูนย์ ค่ะมาต่ออีกไหมยังไม่ไหลนะคะ ยังไงคะเจ้ากิเลนของเราวันนี้นะคะจะเป็นยังไงจะปังหรือจะพังไม่รู้นะคะ Y มาเชื่อมนะคะ มาลุ้นด้วยหน้า A ค่ะไหลต่อไหมจังหวะนี้มาต่อด้วย J นะคะ ยังไงคะไปต่อไม่รอแล้วนะคะ ยังไง Y มาเชื่อมได้ สามจุดเจ็ดห้า ค่ะ รอบนี้มาไหมโอ้โห เจ เค มา สองจุดเจ็ดห้า ไหลต่อ Y มาเชื่อมเอาสี่ได้อีกสี่ค่ะ Y มาสองตัวแบบนี้ต้องเข้าแล้วป้าสิบสามโอ้โห Y เรียงกันอีกสี่ตัวห้าตัวสวยงามค่ะเจ็ดหกเก้า เต็มเครื่องไปเลยค่ะผักกาดมาต่ออีกยี่สิบนะคะมาลุ้นก้อนโตๆก้อนนี้ได้เท่าไหร่คะเนี่ยแปดร้อยเก้านะคะสุดปังนะคะปังปุริเย่ไปเลยสิจ๋า ไปต่อไม่รอแล้วนะคะยังไงคะหน้า เค สิบ เข้ามา สี่จุดเจ็ดห้า นะคะไหลต่อยังไงหน้า J มาต่อค่ะจังหวะนี้โอ้โหผักกาดมาค่ะสามสองไหลต่อด้วยหน้าสิบนะคะโอ้โห Y มาเชื่อมอีกแล้วกี่ตัวคะเนี่ยโอ้โหเกือบเต็มแผงนะคะห้าศูนย์ห้ามาต่ออีกได้สิบเอ็ดนะคะไหลต่อยาวๆค่ะจังหวะนี้หน้า เค เข้ามาต่อค่ะ มาต่ออีกหน้าสิบนะคะสวยงามค่ะยังไงผักกาดมาอีกสี่สิบสวยงามค่ะไหลต่อยาวๆนะคะก้อนโตก้อนนี้มาก่อนเลยค่ะได้หกร้อยแปดนะคะสุดปังจริงๆนะคะ ขยับค่ะไปที่เลขเก้านะคะจัดไปอีกสิบหมุนเบาๆค่ะเกมนี้ชื่อว่า Way of the Q Lane นะคะเป็นเกมของค่าย pg นะคะเกมฮิตติดชาร์ตจริงๆนะคะ แต่เกมนี้ก็ไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีมานั่งรับชมรับฟังคนเดียวนะคะถ้าอยากดูก็ไปเรียกผู้ปกครองมานั่งดูด้วยนะจ๊ะยังไงคะโอ้โหเลขเก้าของเราไม่ไม่ปังไม่มาเลยนะคะเกลือไปหลายรอบมาก ยังไงคะถ้าไม่มาจะขยับแล้วค่ะโอ้โหยังไม่ใช่นะคะโอ้โหมาทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ไหลต่อไหมยังไงจังหวะนี้มาค่ะได้ สิบแปดจุดเก้าศูนย์ นะคะมาต่อด้วยเหรียญนะคะโอ้โหยังไง แปดจุดหนึ่งศูนย์ มาต่ออีก สองจุดหกเก้า ค่ะ วายมาแบบนี้สวยงามค่ะได้สิบค่ะ ไหลต่ออีกหนึ่งหนึ่งสองโอ้โหวายมาเป็นตับแบบนี้รู้เรื่อง สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ ค่ะจัดหนักจัดเต็มไปเลยสิคะก้อนโตก้อนนี้ได้เท่าไหร่คะเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เลิศอยู่นะคะโอ้โหไปกันต่อยาวๆเลยค่ะ คิดว่าจะไม่รอดซะแล้วนะคะแต่ก็ได้กลับมานะคะไปค่ะเดี๋ยวน้องสาวค่ะอย่าไปที่ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบดีกว่าเนาะค่อยๆไปแล้วกัน ตอนแรกกะจะไปสามสิบเลยแต่ก็ใจเย็นๆก่อนนะ มาลุ้นกันต่อนะคะก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะคะอ่าได้สี่นะคะ นาเคเจมาได้กะโอ้โหวายมาแบบนี้รู้เรื่องค่ะผักกาดมา สองพันสามร้อยยี่สิบ จัดหนักไปทีหน้า เอ เข้ามาอีกเก้าสิบนะคะสวยงามนะคะมาดูผักกาดมาอีกแล้วหกสิบไหลต่อยาวๆนะคะได้อีกสี่ค่ะ ตอนโตก็เข้ามาอีกหนึ่งรอบ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ ไปต่ออย่ารีรอนะคะกำลังไหลเลยนะคะมาต่อด้วยหน้า J นะคะ ไหลต่อด้วย K ได้อีกสิบสองค่ะจัดหนัก Y มาแบบนี้ยังไงโอ้โหสี่ร้อยยี่สิบแปดค่ะ Y ล่วงลงมายังไง scatter เข้าไม่เข้าต้องการสี่ตัวนะคะเข้าไม่เข้ายังไงมาโอ้โหเต็มแผงผักกาด สี่พันสามร้อยยี่สิบ นะคะก็ยังมีให้ลุ้นอยู่นะคะ scatter มาไหมล่วงมาไหมยังไงคะมาต่ออีกไหมยังไงโอ้โหก้อนโตมาก่อนเลยค่ะได้เท่าไหร่คะเนี่ย สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ปังไม่ไหวนะแม่ไปต่อไหลต่อยาวๆค่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะยังไงคะ พอเข้ามาแล้วก็แจกเกลือไปเลยสิคะรอบหลังๆแล้วรอบหลังๆได้แต่เกลือนะคะยังไงคะโอ้โหไม่ไหวจะเพียค่ะ ยังไงโอ้โหไม่ไหวนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องสาวขออนุญาตขยับค่ะไปที่สี่สิบเลยค่ะหัวร้อนแล้วนะคะตอนนี้ โอ้โหยังไงมาไม่มา มาแล้วนะคะได้ยี่สิบสี่ค่ะจัดไปค่ะ รอบนี้เป็นไงหน้าสิบเข้ามาค่ะไหลต่อไหม ไปต่อโอ้โหไม่ต่อเอาต่อมาแล้ว มาต่ออ่ะได้อีกสิบหกอ่ะไหลต่ออีกสิบหก รอบนี้อ่ะหน้า เอ มาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ค่ะคิดว่าจะไม่ไหลแล้วนะคะ Y มาเชื่อมแปดสิบสี่สวยงามค่ะเข้ามาอีกไหมคะโอ้โห ไปต่อไม่รอแล้วนะคะหน้า เค เข้ามาหกสิบสี่ค่ะ ยังไงคะเอาสี่ถุงเหรียญมาอีกหนึ่งร้อยหกสิบนะคะมาต่ออีกแปดสิบสี่ค่ะ ไหลต่อยาวๆผักกาดมาเก้าร้อยหกสิบนะคะสวยงามมาอีกแล้วหนึ่งร้อยหกสิบสองค่ะ มาค่ะ Y มาเชื่อมเอาสี่เจ็ดสิบสี่เข้ามาต่อนะคะมาดูนะคะก้อนโตก้อนนี้ได้เท่าไหร่คะเนี่ยโอ้โห หนึ่งพันห้าร้อยสี่ ไปต่อไม่รอแล้วนะคะ มาลุ้นกันต่อยังไงเข้ามาไหม อีกหนึ่งดอก เริ่มแล้วนะคะเกลือแล้วนะคะยังไงเหรียญมาก่อนเลยแปดแปดนะคะ มาต่ออีกไหมคะ รอบนี้หน้าสิบเข้ามาค่ะ ไปต่อไหมยังไม่ใช่เอาเจเข้ามาต่อแล้วไหลต่ออีกสักหน่อยหน้าเคได้อีกสิบหกค่ะ มาอีกสิบหกนะคะสวยงามค่ะไหลต่ออีกด้วยหน้า เอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Y มาสวยงามสามตัวแปดสิบสี่ค่ะจังหวะนี้ไหลต่ออีกไหมคะ ไปต่อไม่รอแล้วนะคะมาลุ้นกันนะคะรอบนี้ยังไม่ใช่นะคะรอบสุดท้ายยังไม่มานะอ้าวมาแล้วนะคะได้สามสิบสองคิดว่าจะไม่เข้านะคะ ไปค่ะเดี๋ยวน้องสาวขยับนะคะ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีเพื่อนๆเดี๋ยวขอลองอีกสักหนึ่งรอบไปที่รอบห้าสิบเลยค่ะ ถ้ารอบห้าสิบไม่มาน้องสาวก็จะพอแล้วนะคะ มาลุ้นต่อนะคะยังไงหน้า เค เข้ามาได้สิบค่ะ จังหวะด้วยหน้า เอ นะคะไหลต่อไหมจังหวะนี้ไม่ไหลนะคะ ไปดูกันต่อนะคะ มาค่ะหน้า J ก็เข้ามาได้สิบห้านะคะไหลต่อด้วยหน้าสิบได้อีกห้าค่ะ มาดูหน้า J ต่อค่ะยังไง Y มาห้าแถบสวยงามโอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จังหวะนี้เข้ามาต่ออีกหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะโอ้ไม่แต่ก็ไหลต่ออีกสิบค่ะ ลวงมาต่ออีกสามสิบนะคะไหลต่อยาวๆไหม ก็ต่อมาก่อนเลยค่ะได้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะอีกหกหมุนนะคะ มาหรือไม่มาคะ ยังไง รอบนี้เป็นไงยังไม่ใช่ค่ะ ยังไม่ได้นะคะโอ้โห รอบสุดท้ายและท้ายสุดไปเลยไม่มาก็พอแค่นี้ดีกว่าวันนี้นะคะน้องสาวพอกันแค่นี้ดีกว่านะคะก่อนจากกันก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องน้องสาวด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้น้องสาวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ